สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปที่ตลาดธนบุรีนะครับไปดูอาหารทะเลสดๆราคาสบายกระเป๋ากันเลยนะครับ อ่าจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลย ก็ สำหรับตลาดสดธนบุรีนะครับอยู่อ่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับมา ไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับ มาจากกรุงเทพก็จะมีอาหารทะเลสดๆนะครับ และร้านที่ผมกำลังจะแนะนำนี้คือเป็นร้าน แซลมอนนะครับ จากนอร์เวย์นะครับร้านแซลมอนแคทนะครับร้านแซลมอนแคทที่อยู่ตลาดสดธนบุรีนะครับนี่แซลมอนอร่อยมากครับสดๆใหม่ๆนะครับ มาจากนอร์เวย์นะครับ มีทั้งทูน่านะครับแล้วก็ หอยนะครับหอย กุ้ง แช่น้ำปลานะครับ นี่ครับร้านแลให้ดูนะครับ ร้านนี้อร่อยจริงนะครับปลาแซลมอนจะไม่คาวนะครับ รสชาติหวานมากนะครับนี่ก็มีแซลมอนดองซีอิ๊วก็มีนะครับ นี่นะครับ มือหั่นมือหั่น สีสดๆสวยๆนะครับก็ทูน่าก็มีนะครับทูน่าแล้วก็ หอย หอยเชลล์หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับหอย หวานมากครับหวานมาก นี่ก็มีสาหร่ายนะมีปูอัดนะครับนี่ราคา สบายกระเป๋านะครับนี่สาหร่ายนะครับ มี ไข่กุ้งนะครับไข่กุ้ง แซลมอน สาหร่ายนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะพาไป ดูรอบๆนะครับ นี่ดูนี่ครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้โหนะครับ มีราคาแปะไว้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ข้างบนกุ้งมังกรนะครับ โอ้ตัวเป็นๆนะครับ ดูดิ กุ้งมังกร นี่ก็สดจริงๆนะครับ บอกเลยนี่กั้งนะครับ มีกั้ง มี แมงดาทะเลนะครับ หอยเชลล์นะครับ นี่หอย หอยลาย หอยลาย ดูครับ อลังการจริงๆนะครับ สามารถเอากุ้งสดๆขึ้นมาให้เขาย่างให้ ได้เลยนะครับ ย่างฟรีเลย นี่ กุ้งนะครับ กุ้ง สดๆนะครับ สดๆ ตัวใหญ่มากนะครับ มีทั้ง หัว มันนะครับ กับ หัวแก้วนะครับ หัวแก้ว หัวธรรมดานะครับ ดูกุ้งนะครับ สดๆนะครับ ราคาสบายกระเป๋า กุ้งมังกร ปลาครับ ปลา สดๆมาก ไม่ ถ้าบอกไม่สดไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ มาชั่งกิโลได้เลย ซื้อตัวสองตัวก็ได้นะครับ คิดราคา ตามน้ำหนักได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นหนึ่งกิโลนะครับ เอาตัวเดียวก็ได้นะครับ ดูกั้งนะครับ ข้างล่างกุ้งแม่น้ำนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ กุ้งแม่น้ำนะครับ ดูดูกุ้งมังกรถูกมาก โอ้กุ้งมังกร ตัวเดียวต้องลองครับ ต้องลอง ตัวเดียวก็ได้นะครับ กุ้งมังกร นี่กุ้งแม่น้ำนะครับ ย่างได้เลยครับ ย่างแล้วก็ผ่ามา ทำให้กินสดๆเลยนะครับ นี่มีคนกินด้วยสั่ง กุ้งปูหอยนะครับ สดจริงนะเห็นแล้วก็กลืนน้ำลายนะครับนี่นี่นี่ กุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่ครับดูแขนผมนะ แขนผมใหญ่นะกุ้งตัวใหญ่มากนะครับ มาดูกันครับตัวหนึ่งเนี่ยจะ ราคาเท่าไหร่นะครับ มีหลายร้านให้เลือกนะครับ ร้านให้เลือกมีหอยด้วยนะครับมีกุ้ง นี่ครับกุ้งแม่น้ำนะครับ ก็ บรรยากาศ ร้านขายของนะครับแบบว่าร้านอาหาร ขนมหวานเนี่ยเยอะแยะนะครับบรรยากาศข้างในนะครับ มีร้านต่างๆมากมายนะครับมากมาย เดินไป ก็จะมีทั้งของแห้งมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะมาที่เดียวจบนะครับมาที่เดียวจบ กุ้งเป็นๆครับปูก็มีครับโอ้ดูดูปูปูก็สดนะครับ สดเป็นๆเลยครับปูนะครับ กั้งนะครับกั้งตัวใหญ่มากนี่กั้ง ปลานะครับปลาเก๋าใช่ไหมปลาเก๋า ปลานี่ก็สามารถทำซาซิมิ สดๆได้เลย อ่า ปลาทูนี่นะครับไว้ย่าง มีร้านเยอะมากนะครับ เลือกได้ตามสบายปลาหมึกอะไรย่างปลาหมึกก็ย่างได้เลยนะครับ ปลาหมึกนะครับ ดู ถ้าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่จอดรถไม่มี ก็ให้มาประมาณก่อนเที่ยงถ้า ตอนช่วงเที่ยงช่วงอะไรรถจะหาที่จอดรถค่อนข้างยากนะครับ วนหลายรอบหน่อย ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ ที่จอดรถ ว่างเยอะ แต่คนก็มาเยอะอยู่นะครับ กุ้งขาวกุ้งขาว ผู้คนก็มาซื้อมากมายนะปลาด้วยครับปลาทะเลตัวใหญ่มากนะครับ กระพงปลาทะเลปลาทู น่ากินมาก ดูครับหอยหอยหวานครับ หอยหวานนะครับไม่ต้องไปไกลถึงทะเลนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเอง สดเหมือนกันครับสดเหมือนกันเดินสบายด้วย ตลาดสะอาดเดินสบายนะครับ
รอ หอยทอดนะครับ
ไปนี่อีกร้านหนึ่งครับ หอยทอดนะครับหอยทอด ชิมร้านหอยทอดกันครับ
ตอนนี้ก็หิวแล้วครับก็เริ่มแวะ ทานหอยทอดนะครับ นี่ก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีพัดลมดูครับ พัดลมใหญ่มากนะครับ โอ้ พัดลมอย่างใหญ่เลยนะครับ เย็นนะครับ มันเป็นร้านเปิดนะครับ แต่มันก็เย็นเหมือนติดแอร์เลยนะครับ ดู ดูพัดลมเขานะครับ เย็นสบายนะครับ อากาศข้างนอกร้อนแต่ข้างในเย็นนะครับ ตอนนี้ดูเขากำลังทอดหอยนะครับ หอยทอดร้านนี้ถือว่าเด็ดนะครับ นี่หอยทอดนะครับ ผัดไทยหอยทอดนะครับ
ร้าน ผัดไทยหอยทอด
ตอนนี้เขากำลังป้าอนงนะหอยทอดป้าอนงนะครับ ต้องลอง ลิ้มลองก่อนนะครับ เขาบอกว่าเด็ดนะครับ ดูดูการผัด นี่รับประทานใหม่ๆเลยนะครับกรอบๆนะครับหอยทอดอร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับได้มาแล้วหอยทอดนะครับ ป้าอนงนะครับ
ครับ
ดูสีสีสันโอ้ ได้น่ารับประทานเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปกินก่อนครับ อ่าต่อไปหลังจากรับประทานหอยทอดแล้วไปดูร้านขนมหวานนะครับ นี่ร้านขนมเยอะนะครับ ของหวาน เยอะแยะเลย นี่ร้านนี้ก็เด็ดนะครับ ดูดิ โอ้
สำหรับนี้ร้านนี้เป็นร้านขนมหวานนะครับ
ร้านขนมหวาน โอ้โห ของอย่างเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยว่าจะรับประทานอะไรดีของหวานนะครับ ลือลั่นสถานโลกนะครับ นี่ร้านร้านนี้ก็เด็ดนะครับ เด็ดเหมือนกันนะครับ
จะเป็นร้าน
ร้านนี้เด็ดเหมือนกัน อันนี
แสงพุง้
อ่า
ลูกชิ้นปลาทอด
อะไรนะเนื้อแน่นกรอบนุ่ม แสงพุง <laughs> <laughs> ลูกชิ้นปลาทะเลทอดนะครับ แสงพุ่งออกจากปากไม่ใช่แสงพุ่ง <laughs> แสงพุ่งออกจากปากนะครับ นี่ก็ ลูกชิ้น ปลานะครับลูกชิ้นปลา ดูครับ น้ำมันแบบใหม่ๆนะครับดูการทอดครับน่ากินมากเลยครับการทอดเนี่ย กระทะใหญ่มากนะครับน่าน่ากินน่ากิน โรตี ต่อไปก็เป็นโรตีนะจ๊ะพี่จ๋านี่ร้านโรตี โรตีไหมจ๊ะโรตีไหมจ๊ะ นี่นะครับร้านโรตีนะครับใส่กล้วยนะครับใส่กล้วยโรตีอร่อยอร่อยนะครับ ดูนะครับ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะโรตีนะจ๊ะพี่จ๋า โรตีโรตี อ่าดูการทำโรตีนะครับนี่ น่าอร่อยชิงชิงเชียว ร้านโรตีนะครับนี่ดูปั๊บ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 นี่ใส่กล่องโหเร็วมากนะครับ หั่นโรตีนะหั่นโรตีใส่กล้วยใส่ โรตีนะจ๊ะพี่ชายใส่กล้วยใส่ไข่นะครับโรตีโรตี โอ้ น่ากินเลยทีเดียวเชียว
ไก่ทอด
หลังจากเราดูร้านโรตีไปเลยเอาไม่ใช่นะครับก็เป็นร้านไก่ทอดนะครับร้านต่างๆนะครับนี่ของกินเยอะแยะมากมายนะครับบอกเลยว่าอ้วนแน่นอนถ้ามานี้นะครับนี่ มีเท่าไหร่บอกว่าราคาสบายกระเป๋านะครับเพราะว่าในกระเป๋าน่าจะ ฉีกไปได้ <laughs> ฉีกก็เป็นไปได้นะครับนี่ครับมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับนี่ โซนผักนะครับผักนี่ราคาก็ถูกนะครับผักสดๆนะครับสวยมากเลยนะผักแถวนี้นะครับผักแบบสดๆสวยๆ ใหม่ๆนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับนี่ผักนะครับน่าอร่อยมากนะครับนี่ผัก สามารถเริ่มเลือกชมได้เลยนะครับอืม ตอนนี้ก็อยู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับช่องนายน้อย เจ ล ทู Official นะครับทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครจะไปก็ สามารถไป เที่ยวได้นะครับซื้อของกินนะครับอร่อยอาหารทะเลใกล้ๆกรุงเทพนะครับสำหรับตลาดสดธนบุรีนะครับ อ่า นี่มีทั้งผลไม้นะครับ เยอะแยะนะครับเมียมาทีเดียวจบนะครับมาที่นี่ที่เดียวจบนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตลาดนี้ปลาแซลมอนอร่อยและถูกมากนะครับปลาแซลมอน signature เลยต้องแซลมอนสดๆนะครับมีที่ตลาดสดธนบุรีนะครับใกล้ๆกรุงเทพนี่เองสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ